ตอนนี้จะเป็น ENB DirectX ก็ทำเหมือน DirectX 4.0 แล้วก็ ตัวนี้จะ เดี๋ยวนะ มันจะมีข้อเสียตรงที่กลางคืนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ เวลาเข้าไปในบ้านมันจะ เป็นภาพเหมือนสีย้อนอะสีแบบ เหมือนสีกลับอะ มันไม่สวยก็เลยต้องนั่งฟิกใหม่ แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ถ้าไม่ชอบตัว ENB สีท้องฟ้าก้อนเมฆก็จะสดมาก ตอนนี้จะมีน้ำขัง จะไม่เยอะมาก กำลังดี อันนี้กลางวัน ก็จะแบบนี้ แล้วก็กลางคืนเดี๋ยวนะ ก็จะดูท้องฟ้าก็จะออกสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อย มองไม่เห็นเลย ดวงจันทร์อะไรเงี้ย แล้วก็ฝนตก ก็จะดูจางๆหน่อย แล้วก็ก่อนหน้านี้เวลาฉากเข้าในบ้านนะตัวนี้ จะ เข้าไปในบ้านแล้วมันจะแบบ ดูอะไรมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยมันดูไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ทำใหม่หมดแล้ว ก็คือเข้าไปก็จะเห็นชัดเหมือนเดิม ประเด็นคือบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวนะ นี่ไง โอเค ตอนนี้ก็คือสามารถปรับได้ปกติ ก่อนหน้านี้จะปรับได้อยู่2ตัวแค่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ มันก็จะออกเหลืองๆ หรืออีกตัวนึงก็จะออกขาวซีดๆ แต่ตอนนี้ นั่งทำใหม่ ฟิกใหม่มันก็จะสามารถ ปรับได้เหมือนอยู่ข้างนอก ก็ถือว่า โอเคระดับหนึ่ง สวยเลย เดี๋ยวนะ แต่ท้องฟ้าค่อนข้างสวยนะ สดใสมาก คร่าวๆก็จะประมาณนี้